โอ้ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น อะไรวะน่ะ
ซ้ายนี่ไม่ใช่เหรอบ้าน
ไปอีกไปอีกนี่บ้านข้างหน้านี่บ้านข้างหน้านี่
มีคนเลี้ยงวัว
มีคนเลี้ยงวัว
เอาแล้วเอา
โอเวนเอ้ย
ก็คือเขาเลี้ยงกันตรงนี้หรือเขารับ
ไม่ใช่
ทำไมเข้ามาเลี้ยงตรงนี้
ต้องเจรจาให้เขาออกไปก่อน
เดี๋ยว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 ก็ผมบอกเขาให้เขาออกไปอ่ะมันยังไงเราก็ต้องพักที่นี่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอาล่ะเดี๋ยวทุกคนไปทางซ้ายก่อนเดี๋ยวฉันจะไปไล่คนเลี้ยงวัวก่อน
ท่านหัวหน้าบัตโต้เดี๋ยวเอาแขก วี ไอ พี เข้าข้างในบ้านเลยได้ไหม
เออเข้าไปเลย ไปประจำจุดเลย
มันลุกนิดนึงอ่ะ
อ่าตรงไหนไอ้อะตรงนี้มา
ตรงนี้เหมือนประตูหลังจะเข้าได้มั้งไปอีกห้องนึง
กับดักกับดักพวกมันนั่งอยู่ในป่าตรงนู้นเต็มเลย
ตรงไหน
เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้
ข้างหน้าข้างหน้าป่านู้นน่ะฉันวิ่งไปดูมาเมื่อกี้ฉันเจอมันนั่งเต็มป่าเลย
อยู่ในนี้มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ปลอดภัยกว่า
นี่นี่ป่านี้ที่ฉันเล็งไปเนี่ย
เข้าได้ทั้งสองทางเลยหน้าหลังนะครับ
งั้นไอรีนก็ดูทางนึง ระวัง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 
เอาตำแหน่งด้วยชัดเจนหน่อย
ชายป่าครับ
หยุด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 
ชายป่าด้านหลังทั้งหมดเลยนี่ข้างนี้
ไกลๆกันหน่อย
ข้างนี้ข้างนี้ตรงนี้
ห่างๆกันเลยบอกว่าแยกแยกกันเป็นคู่เหมือนเดิม
ห่าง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 
ไม่ได้
จะอยู่เฉย
หมออยู่ในบ้านหมออยู่ในบ้านหมออยู่ในบ้าน หมอตายหมอตาย
เฮ้ยข้างในข้างในบ้านโดนเหรอข้างในบ้านข้างในบ้าน
หมอตายแล้วหมอตายหมอตายหมอตาย ยิงดิยิงดิยิงดิยิงหน่อยหมอตาย
ได้ทางด้านซ้ายออกไปแล้วช่วยเหลือใช่ปะ
ในบ้านในบ้าน
หน่อยไปชิลี่ซ้ายหน่อยไปชิลี่
ในในบ้านเคลียร์ใช่ไหมไอรีน
ในบ้านเคลียร์ในบ้าน
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
หมอบาดเจ็บ
เจ็บเจ็บฉันเจ็บฉันเจ็บฉันเจ็บ
ขอพันแผลขอพันแผลเข้ามา
ใครมีผ้าพันแผลไหมผมหน่อยเร็วไอรีนเอามาหน่อย
มีมีมี
วิ่งวิ่งฉีกมานี่วิ่งฉีกมานี่มันลงเกิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโยน
เอามาห้าเอามาห้าเอามาห้า
เมื่อไหร่ตรงบ้านตรงนั้นจะออกมา
พร้อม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 
ไอไบชิลี่ cover ตรงนี้หน่อย
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
ไอรีน วี ไอ พี อยู่ไหน
อยู่ข้างในยังปลอดภัยดีแต่หมอ
โอเค
ไปแล้ว
รอก่อนรอก่อน
อยู่ด้านขวานี่คง ยิงก่อน โอ้โห
เป็นไงบ้างไอริน
มีมีข้างนอก
ระวังระวังระวังคนเสริมระวังคนเสริมนะ electric เหมือนจะ
เจ้าควรยอมแพ้ได้แล้วนะ Lawman
ช้างอ่ะ แกลืมไปได้เลยว่าฉันจะยอมแพ้
ออกมา
เดี๋ยวได้ลืมแน่นอน
แกต้องนอนฝันกลางวันตั้งสิบตื่นอ่ะ
เดี๋ยวเจ้าได้ลืมแน่นอนอ่ะเจ้า Lawman ทำไมอ่ะไอ้เจ้าคนนั้นมันมีความหมายกับเจ้าบ้างหรือไง
ฉันไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ฉันต้องปกป้องเขาและแกต้องตาย
ได้ข่าวว่าเจ้ากำลังจะตายนะ